เอามาถึงหนุ่มคนนี้กันบ้างนะครับ Bambam ครับล่าสุดแฟนๆก็เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจกันนะครับเพราะว่ามีการปล่อย teaser โซโล่มินิอัลบั้มชุดแรกออกมาให้แฟนๆนั้นได้ชมกันครับ วันที่แฟนคลับของ Bambam จะได้ฟังงานเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวของสมาชิกหนุ่มชาวไทยหนึ่งเดียวของวง GOT7 ในตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับโดยล่าสุด Bambam ได้ปล่อย teaser ภาพนิ่งที่ใช้สำหรับโปรโมทงานเพลงชุด riBBon ซึ่งเป็นโซโล่มินิอัลบั้มชุดแรกของตัวเองออกมาแล้ว ซึ่งลุคของ Bambam ในภาพนิ่ง teaser แสดงให้เห็นถึงด้านที่อ่อนโยนด้วยสีพาสเทลของเสื้อผ้าสุดละมุน แต่ก็มีความแมนให้ได้เห็นครับ เพราะว่าเสื้อแขนกุดแบบ oversize ก็ได้โชว์กล้ามแขนขนาดกำลังดี ให้แฟนๆของ Bambam ได้กรี๊ดกันอีกด้วย
ทีเซอร์ภาพนิ่งชุดนี้เป็นส่วนของ photo concept ค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงด้านที่มีเสน่ห์และน่ารักของ Bambam ออกมาอย่างชัดเจน ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะคะ ว่างานเพลงเปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวของ Bambam น่าจะเป็นสไตล์ฟังง่ายๆ เพลินเพลินละมุนหู แต่ก็อาจจะแฝงเอาไว้ด้วยความสนุกและความมันในเวลาเดียวกันได้ด้วยค่ะ ส่วน riBBon ซึ่งเป็นมินิอัลบั้มในฐานะศิลปินเดี่ยวชุดแรกของ Bambam จะวางจำหน่ายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาในเกาหลีใต้นะคะ แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นรับรองได้ว่าทางค่าย Abyss Company ต้นสังกัดของ Bambam จะต้องอัปเดตอะไรใหม่ๆออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างแน่นอน
ดูกระแสแล้วน่าจะไปได้สวยนะครับล่าสุดเนี่ยเขาก็เป็นมิวส์ของเครื่องสำอางแบรนด์ดังด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ